สวัสดีครับ วันนี้ผมปามาแอ่วกาดท่าวังทองครับผม จะได้หยังกิ๋นครับ ลองไปผ่อแล้วครับผม อันนี้ผักไม้ไส้เขือครับ ผักแก๋งแค ยอดกอกก็มีครับผม โอ้ ผักกาด แต่เอาไว้หั้นก่อนนะครับ เอาย่างมาแอ่วผ่อเรื่อยๆ ครับผม นี่ก็จะเป๋นโซนมดส้มครับผม ก๋อง 25 บาทอย่างเต็งครับผม ย่างมาผ่อเรื่อยๆ ครับ ยังกึ๊ดบ่ออกเตื้อครับผม นั่นแหละๆๆ <laughs> จะเตียวไปแถวก้างจงก้างจิ๊นมันครับ อันนี้บรรยากาศกาดแมลงครับผม อันนี้ป๋ายังสดครับ ป๋านิล ตั๋วยังใหญ่ครับผม เอาไปต้มก็เหมาะครับ นี่ผักไม้ไส้เขือครับผม เอ้ย เตียวไปก้างจิ๊นดีกว่า อันนี้จิ๊นใหม่ๆ สดๆ เลยครับผม นี่ครับ โอ้ จะเอาไปลาบก็ได้ เอาไปซ่าก็ได้ครับผม ลายหั้นแต่เป๋นจิ๊นแก๋งครับ เดี๋ยวผมปามาผ่อจิ๊นแก๋งครับเนาะ โด อย่างคือครับ จิ๊นแก๋งนี่ก็จิ๊นยังงามนะครับผม ถ้าไปเจ๊าน้อยก็จะได้เอ็นได้น่องลายครับผม ไปเจ๊าน้อยก็จะได้น่องลาย อันนี้ก็ปอใจ๊ได้อยู่ครับ เอาไปนึ่งก็ได้นะครับ ถ้ามีน่องลายนะครับผม เอาไปนึ่ง เอาไปย่างก็ได้ครับ แต่นี่จิ๊นลาบอย่างเหมาะครับผม นี่จิ๊นลาบจิ๊นแก๋งครับ กำกิ๋นคนเมืองเฮาต้องแก๋งอ่อมนี่เนาะ อะไรๆ <laughs> เหมาะครับ เฮาเนี่ยคนเดียวมันเติงพริกเติงเกลือเด้ครับ ดอก พออันนี้จะเอาไปซ่าไปซอยจุสักหน่อยครับผม เดี๋ยวแม่ผ่อครับ โด มีแหวงัวน้อยฮกก็มีนะครับ แป้งนมเป๋นฮกนะครับ มีหลายอย่างเลยครับ อันนี้บรรยากาศครับผม เดี๋ยวแวะซื้อผักนี่เลยครับ นี่ผักไม้ไส้เขือมีหมดครับผม ผักป้อมใบหอม ผักไฟครับ มีหมด อันนี้หมากขี้หูดครับ จะเอาไปกับก็ลำอยู่ครับ ถ้าเอาไปกับ หมากขี้หูดนี่เปิงกับลาบป๋ามั้งครับเนาะ ถ้าจะเอาไปกับนี่เปิงกับลาบป๋าครับ ยอดมะน้ำแก้วโด ยังหลายครับผม จะเอาหยังครับ แต่ผมจะเอาผักไฟใบหอม ผักป้อม หอมป้อมอย่างสักหน่อยครับผม นี่เลย มัดอย่างงามครับ นี่แหละครับ เมนูของผม จะซอยกิ๋นจู๋เขียงเลยครับ นี่ อันนี้คือน้ำเพี้ยดีครับผม เป๋นน้ำเพี้ย เป๋นดี เป๋นพริกลาบครับ ปรุงเรียบร้อยครับผม นี่ เดี๋ยวผ่อความขมนะครับ ดักเขียวอึนลึนครับ อันนี้ผมจะมาบ่ซอยไว้แล้วครับ จะซอยกำกิ๋นกำเลยครับผม แม่ผ่อครับ นี่ครับผม ผมจะซอยใส่จูเขียงเลยครับ พอดีไมค์บ่ค่อยดีครับผม นี่ ปาด ปาดน้อยๆ ก่อนครับผม แล้วก็เอาจิ้มน้ำเพี้ยลงไปครับ คนสักสามครั้ง ก็ใส่เข้าไปแล้วครับ อื้อหือ โตยผักอย่างน้อยครับผม ใส่ผักอย่างน้อย กิ๋นเอาเปิงนะผักเนาะ ปอได้อยู่ครับผม ลำอยู่ครับ นี่ อันนี้คือคั่วใน ชิ้นต่อไปครับ จะลองจิ้มคั่วในผ่อ คนกับเพี้ยเลยครับผม เอา เออ ปอได้อยู่ครับผม ปอได้ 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 โลกนี้โสภาขึ้นเยอะครับ นี่ครับผม จะลองผ่อแหมครับ เออ ไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้เอาใหญ่หน้อยครับผม แต่เอาบางๆ ครับ จะลองใส่ข้าวเขาแล้วครับ ปอดข้าวอย่างน้อยครับผม กิ๋นข้าวก่อนครับ เดี๋ยวจะเป๋นปี้ครับ ถ้าบ่กิ๋นข้าวครับ แนบเข้าไปเลย อ๋อครับ แนบเข้าไปแล้วก็คนเลยครับผม อะหยังฮู้ติดนี่ เดี๋ยว จุ่มเข้าไปตึงข้าวตึงจิ๊นเลยครับ อ๋อครับ ตึงข้าวตึงจิ๊นใส่เข้าไป สุดยอดครับ ยาถ่ายพยาธิก็มีครับ <laughs> พอได้อยู่ครับ ผมว่าลำอยู่ครับ อันนี้เป๋นครั้งแรกครับ เราตี้ลองเอามากิ๋นผ่อครับผม ต่อไปจะลองเอาจิ๊นปันกับผักครับ ใส่ยาฆ่าพยาธิน้อยๆ ครับผม อันนี้เป๋นยานะครับ ฆ่าพยาธินะครับผม โอ้ย โรคนี้โสภาขึ้นเยอะครับ ใส่เข้าไปแหม แนบกับข้าวเลยครับ ป้อแม่ปี้น้อง ตี๋นใหญ่ๆ เลยครับ เอาน้ำมันเพี้ยย่อยสุดๆ เลย ใส่เข้าไปครับ โลกนี้คือโสภาแท้ว่า แซ่บ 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 แนวแซ่บ สุดยอดครับ มา มาครับ ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ ยามค่ำยามแลงครับผม ใส่น้อยครับผม คั่วในครับ น้ำเพี้ยมันตึงสุดยอดครับ โตยข้าวไปนักๆ ครับผม ลำครับ มา กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ ขอบคุณตี้ติดต๋ามหนานวิทย์ ซะป๊ะคลิปครับผม